ทุกข์อยู่ใช่ไหมคะท้อแท้อยู่ใช่ไหมคะและนี่คือกุญแจไขรหัสชีวิตที่จะทำให้ทุกคนพบกับความสุขและความสำเร็จและมีความสุขได้ในชีวิตของเราอย่างยั่งยืนค่ะใน EP นี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเราทุกคนแต่เราไม่เคยมองเห็นมันเลยค่ะนั่นคือในทุกๆวันเราจะรู้สึกถึงการกระทบอะไรกระทบความรู้สึกค่ะกระทบความรู้สึกในใจของเรากระทบความรู้สึกที่เกิดขึ้นความถูกใจความไม่ถูกใจความพอใจความไม่พอใจสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นกับเราแทบทั้งสิ้นแต่เราไม่เคยรู้ตัวค่ะและนี่แหละค่ะที่ทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะความไม่ได้ดั่งใจสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบทำนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นในใจเราความทุกข์เกาะกินในใจเราเราจะต้องเคลียร์ใจค่ะเราจะต้องรีบวางสิ่งนั้นค่ะวางอย่างไรเราจะต้องค่อยๆวางค่ะเมื่อเรารู้ตัวว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเราก็ต้องช่างมันจริงๆค่ะการช่างมันคือยาอันวิเศษที่ณัฏฐ์อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำได้โปรดจงแก้ไขแต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ได้เราแก้คนอื่นไม่ได้เราต้องกลับมาแก้ที่ใจของเราหน้าที่ของเราคือการที่เราสร้างกำลังใจของเรารักษากำลังใจของเราให้ไม่เศร้าหมองกับสิ่งที่เราไม่ได้ดังใจค่ะเราจะต้องรักษากำลังใจให้เกิดความรู้สึกเบาๆสบายให้ได้อยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณเศร้าถ้าหากว่าเมื่อไหร่เพื่อนๆเกิดความทุกข์นั่นแหละค่ะเจ้ากรรมนายเวรจะใช้โอกาสและจังหวะเวลาช่วงนี้เข้ามาหาเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ ดึงสิ่งต่างๆที่คุณมีนั้นไปจากคุณคุณจะรู้สึกโกรธง่ายเกลียดง่ายโมโหง่ายมีความทุกข์เหลือเกินเรื่องราวต่างๆก็จะรุมเร้าเข้ามาทำให้เรายิ่งทุกข์ใจมากกว่าเดิมฉะนั้นหน้าที่ของเราเมื่อรู้แล้วว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นจงรีบวางมันให้เร็วที่สุดช่างมันให้ได้มากที่สุดช่างมันให้ได้จริงๆนะคะค่อยๆฝึกไปค่ะเพราะนี่คือสิ่งที่จะช่วยคุณได้ถ้าหากว่าทุกคนสามารถทำข้อนี้ได้แล้วก็เรารักษากำลังใจดีๆได้เจ้ากรรมนายเวรเขาจะไม่มีโอกาสเข้ามาทวงสิ่งใดกับเราได้ค่ะขอให้ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมีความสุขกายมีความสบายใจอยู่ตลอดเวลานะคะฝึกค่ะไม่ได้ฟังแล้วจะทำได้ทันทีทุกอย่างล้วนเกิดจากการฝึกฝนอย่าเชื่อจนกว่าทุกคนจะลงมือทำนะคะหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักเพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองบายณัฏฐ์หมอใจค่ะ